สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาทำการล้างรถด้วยการหยอดเหรียญแบบ อัตโนมือ ขั้นต้นเราก็หยอดเหรียญบาทเหรียญ5อะไรก็หยอดเข้าไปนะครับอยากได้ กี่บาทกี่บาทนานเท่าไหร่ก็หยอดไป หยอดเสร็จมากดน้ำทำการชำระล้าง โคลนล้างเศษดินออกก่อนนะครับ หัวสามารถปรับได้นะแต่ผมชอบแบบนี้มันแรงมัน ให้ดินมันออกเร็วดีนะครับฉีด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 ให้ทั่วรถเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเมื่อทั่วรถแล้วเราก็จะมาทำการ หยอดเพื่อทำการ ฉีดโฟม นะฉีดโฟมการฉีดโฟมก็ เอาสายออกมากดปุ่มสีเขียวอย่าลืมปุ่มสีเขียว แต่ขั้นตอน การฉีดโฟม กดปั๊บนี่มันจะออกเร็วมากนะครับ อันนี้หยอด5บาทนะ5บาทนี้พอได้เต็มคันพอดีคันเลยนะครับ เต็มทั้งคันเลยน้องโฟมออกมานี่แบบ เต็มรถหนูแดงเลยแบบ หนูแดงไปเที่ยวหิมะมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการขัดเขาจะมีผ้ามีถังมี อุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับ เราทำการขัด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 ให้เรียบร้อยให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย ผมว่าสะอาดประหยัดดีด้วยนะ ดูนะครับ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะขัดขัดขัดไปขัดจนได้หวยแหละ590นะ ขัดขัดขัดเข้าไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการล้างน้ำก็จะต้องหยอดเหรียญอีกเหมือนเดิมเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ก็ได้นะครับ หยอดเข้าไป เสร็จแล้วก็เอาสายยางออกมาทำการกดปุ่มสีเขียว นะ กดเสร็จแล้วก็ล้างฉีดได้เลยครับ ฉีดให้ทั่วเลย ผมชอบหัวนี้สามารถปรับหัวได้นะให้เป็นหัวกระจายหัวฉีดแรงดันแบบนี้ได้เลยครับผม นะมันสามารถปรับได้นะถ้าเรา ไม่พอมันเหลือ3บาทเราก็สามารถหยอดเพิ่มได้ทีละบาท2บาทได้ครับผม นะครับเห็นไหมสามารถปรับให้กระจายหัวแบบบูได้นะครับ เสร็จแล้วสะอาดเอี่ยมอ่อง ในราคาประหยัดประหยัดมาก ครั้งนี้ก็ทำการ ล้างรถไป25 บาทนะครับ หยอดด้วยกัน5ครั้งครั้งละ5บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล้างพื้นแล้วก็เก็บสายยางให้เรียบร้อยนะครับเพื่อคนต่อไปเข้ามาใช้บริการจะได้ดูสะอาดนะ เป็นการให้เกียรติสถานที่เป็นการให้เกียรติการบริการของสถานที่ การล้างรถหยอดเหรียญอัตโนมัติด้วยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยไปกลับบ้านกันหนูแดงกลับบ้านครับไป go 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 go
เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็จะสงกรานต์หนูแดงนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลในการเดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ